สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเดียอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมากับคลิปป้ายยากันอีกแล้วหรอ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมา unbox ของใช้ภายในบ้านกันอีกแล้วค่ะ โดยคอนเซปต์ของใช้ในวันนี้นะ ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าสไตล์มูจิสไตล์ขาวๆสไตล์ไม้ๆสไตล์ญี่ปุ่น สไตล์เกาหลี สไตล์อบอุ่นอะหลากหลายสไตล์เลยนะ แต่ถึงแม้ว่าคลิปนี้จะมีหลายสไตล์ยังไงอะเราก็มีเธอแค่สไตล์เดียวนะ อ่ะ <laughs> เออแล้วเดียรู้สึกว่า location วันนี้ในคลิปอะเหมือนมาจับฉลากไหมคะเพื่อนๆ <laughs> เพื่อนๆเอาเบอร์ไหนดีหนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> เอาเป็นว่านะคะก็ถ้าเพื่อนๆสนใจเบอร์ไหนนะคะก็สามารถไปตามที่ใต้ description เดียได้เลยนะเดียจะแนบลิงก์ของทุกชิ้นไว้ที่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะคะก็ของในวันนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่มาจาก Shopee เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ราคาถูกเหมือนเดิมนะอ่ะงั้นไม่รอช้าดีกว่านะคะเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะเราก็มาเริ่มที่กระจกโค้งไร้ขอบสไตล์เกาหลีกันเลยนะกระจกโค้งสไตล์เนี้ยเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากนะคะแล้วเดียคิดว่าหลายๆบ้านเขาก็มีกันเดียก็เลยแบบต้องจัดไหมเนี่ยอ่ะก็เลยจัดมาเลยนะคะสำหรับกระจกแบบนี้นะคะจริงๆเขามีให้เลือกหลายร้านมากๆนะซึ่งแต่ละร้านนะก็จะขึ้นอยู่กับแบบขนาดขึ้นอยู่กับฐานที่วางเนาะแล้วก็ขึ้นอยู่กับความเนี้ยบของงานนะคะสำหรับกระจกที่เดียซื้อมาเดียซื้อมาจาก Shopee ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาทถึง สองพันสองร้อย บาทนะขนาดตัวกระจกอันนี้จะเป็นความกว้างที่ สี่สิบห้า เซนนะคะแล้วก็สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนเขาจะมีฐานให้เลือกอยู่สองสีก็คือจะเป็นฐานไม้สีเข้มกับสีอ่อนเนาะเขาจะมีข้อจำกัดอยู่อย่างนะก็คือเขาจะต้องไปพิงกับผนังเท่านั้นแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีผนังอ่ะก็มาพิงที่ไหล่เดียได้นะแต่เดี๋ยวนี้เริ่มรู้สึกว่าเวลาส่องกระจกอ่ะเริ่มเพลียแล้วค่ะเพลียความสวยของตัวเองอ่ะอย่าทุบกระจกนะคะกำหมัดยังกำหมัดยัง <laughs> ชิ้นต่อไปนะคะเรามาดูที่ผ้านวมกันต่อค่ะเพื่อนๆเอื้อ สำหรับอันนี้นะคะเขาก็จะเป็นผ้านวมขนาดหกฟุตนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาแกะกันนะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะสำหรับร้านนี้นะคะจริงๆเขามีตั้งแต่ไซส์ สามจุดห้า ห้า แล้วก็หกฟุตเลยนะคะซึ่งแต่ละขนาดก็จะราคาต่างกันออกไปเดี๋ยวเดียติดราคาไว้ที่เรงด้านข้างให้นะคะเฮ้ยเพื่อนๆผ้านวมลายน่ารักมากค่ะก็คือถ้าพูดภาษาเกาหลีก็คือคียอวอ <laughs> สำหรับในเซตนะคะเขาก็จะมีตัวผ้านวมนะซึ่งผ้านวมที่เดียเลือกมานะคะเขาก็จะเป็นลายดอกไม้แบบเนี้ยเฮ้ยน่ารักมากนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาจะเป็นลายสกอตค่ะนี่ซึ่งจริงๆเราก็สามารถที่จะทำการเลือกปูได้เลยนะว่าเราจะเอาลายไหนก็ได้วันจันทร์ลายดอกไม้วันอังคารลายสกอตก็ได้แล้วความหนาของตัวผ้านวมนะคะเพื่อนๆโอเคด้วยนะมันไม่ได้หนามากค่ะคือมันเหมาะกับอากาศเมืองไทยอ่ะคือเดียขอเล่าประสบการณ์การซื้อผ้านวมนิดนึงนะเดียเคยซื้อผ้านวมยี่ห้อหนึ่งมาค่ะเพื่อนๆแล้วคือเดียมีความคือละ คือก่อนหน้านี้เดียเคยซื้อผ้านวมยี่ห้อหนึ่งอันนั้นนะเขาบอกว่ามันทำมาจากขนเป็ด ตอนแรกๆที่เดียห่มผ้าบอกว่าเดียบ่นแอร์ตลอดเลยค่ะเฮ้ยทำไมแอร์มันร้อนจังวะคือเปิดตอนกลางวันอ่ะก็ไม่ได้ร้อนนะแต่พอมากลางคืนอ่ะรู้สึกว่าแอร์ร้อนตลอดเลยหลังๆมาก็อ๋อไม่ใช่แอร์แล้วผ้านวมค่ะเดียว่าผ้านวมแบบนี้สำหรับเดียกำลังห่มสบายนะคะอ่ะแล้วก็ในเซตของเขานะคะก็จะมีชุดปลอกหมอนกับชุดผ้าปูด้วยนะสำหรับตัวผ้าปูนะคะจะเป็นผ้าปูลายสก๊อตสีเหลืองคือมีความเกาหลีมากเลยนะแล้วตัวผ้าปูนะเขามีเป็นเหมือนแบบที่รัดมุมขอบเตียงอะทั้งสี่ด้านเลยนะคะโอเคเลยแล้วเขาก็มีปลอกหมอนให้เราสองอันนะคะเป็นลายดอกไม้น่ารักแบบนี้เลยเออแล้วก็มีปลอกหมอนข้างให้เราอีกสองอันด้วยนะก็สำหรับใครนะคะที่กำลังจะหาชุดผ้าปูที่นอนลายน่ารักน่ารักแบบสไตล์เกาหลีแบบ so cute so cute อ่ะแนะนำร้านนี้เลยนะเพราะเขามีลายให้เลือกเยอะมากนะคะนอกจากลายน่ารักแบบที่เดียเลือกมาแล้วเขายังมีพวกลายสกอตลายเรียบๆลายแบบสี earth tone อะไรแบบเนี้ยก็มีให้เลือกเยอะมากแล้วราคาไม่แพงด้วยนะคะก็สามารถไปดูที่ลิงก์ description เดียได้นะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปค่ะมาดูชิ้นต่อไปกันนะคะเพื่อนๆก็สำหรับชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นชั้นวางของสไตล์ไม้ๆสไตล์เกาหลีอีกแล้วนะคือเดียมีความรู้สึกว่าบ้านที่แต่งสไตล์เกาหลีอ่ะต้องมีทุกบ้าน <laughs> ก็สำหรับชั้นไม้อันนี้นะคะจะเป็นชั้นไม้สองชั้นนะคะอันนี้เดียประกอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวชั้นไม้ก็โอเคนะคะมีความแข็งแรงแล้วก็ราคาไม่แพงเดียซื้อมาแค่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทและร้านที่เดียซื้อเขามีให้เลือกหลายชั้นมากๆคือมันมีหลายทรงอ่ะมีทั้งทรงที่มีแบบขาตั้งอะไรแบบนี้ลองเข้าไปดูได้นะคะถ้าใครสนใจเนาะชิ้นต่อไปนะคะเพื่อนๆก็คือโคมไฟจุดเทียนค่ะ อันนี้นะคะในชุดเนี่ยเขาก็จะมีโคมไฟที่ประกอบให้เราแล้วนะแล้วก็มีเป็นไฟให้เราด้วยนะคะก็สำหรับตัวโคมไฟอุ่นเทียนอันนี้ก็คือมีความฮอตฮิตกับบ้านสไตล์เกาหลีอีกแล้วและเดียสั่งมานี้นะคะจะเป็นสินค้า pre-order ที่เดียรอประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆอ่ะเออเดียว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่รีบนะเดียแนะนำเพราะว่ามันน่ารักมากนะคะแต่ว่าสำหรับใครที่รีบใช้อ่ะอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่และตัวรูปทรงเขาน่ารักมากเลยอ่ะเพื่อนๆดูดิคือมันเป็นโคมไฟที่แบบมีสีขาวตัดกับไม้ก็คือสไตล์มูจินะเดี๋ยวเราลองมาอุ่นเทียนดูนะคะว่ามันโอเคหรือเปล่านะเราก็ไม่เคยใช้เหมือนกันเทียนหอมของอิเกียนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตัวโคมไฟนะคะเขามีเหมือนเป็นสวิตช์ตรงนี้ด้วยก็คือเปิดปิดแบบนี้ได้เลยติ๊บแล้วก็มีที่หรี่ไฟนะคะตรงฐานด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาจับเวลาดูนะคะว่าเขาจะใช้เวลาประมาณกี่นาทีในการอุ่นให้เทียนมันหอมขึ้นมานะคะเพื่อนๆเฮ้ยเพื่อนๆมันเริ่มหอมแล้วค่ะเดี๋ยวว่าพอแล้วเราใช้เวลาในการอุ่นเทียนเริ่มต้นประมาณสิบนาทีนะคะเป็นระยะเวลาที่ก็ถ้าเทียบกับการจุดไฟอันนั้นมันก็จะเร็วกว่าเนาะแต่อันนี้มันก็จะค่อยๆ warm ความร้อนให้กับเทียนเรื่อยๆนะคะซึ่งเดียวว่ามันโอเคตรงที่ว่าคือเวลาที่เราจุดเทียนหอมโดยใช้ไฟอ่ะบางทีมันจะมีควันอะไรแบบนี้มาแต่ว่าอันนี้มันก็คือเป็นแบบไร้ควันอ่ะเพื่อนๆเพราะมันใช้การ warm จากแสงของโคมไฟเนาะ warm ให้เทียนมันอุ่นแล้วก็กลิ่นก็จะโชยขึ้นมาโอเคเลยนะคะแต่ว่าก็เหมาะกับคนที่แบบไม่ได้รีบจุดไม่ได้รีบหอนมากขนาดนั้นนะเวลาอ่านหนังสืออะไรเงี้ยก็ค่อยๆให้กลิ่นมันโชยมาอะไรแบบนี้ก็จะเหมาะกว่า ซึ่งอันนี้นะคะราคาไม่แพงด้วยนะคะเดียซื้อมาราคาอยู่ที่ประมาณห้าร้อยห้าสิบบาท ชิ้นต่อไปของเรานะคะ พลังเดอะฮัก พลังเดอะฮัก สงสัยกูจะไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วล่ะแค่ฉีก bubble ยังไม่ได้เลยกรรไกรอันเนี้ยเพื่อนๆเดียพูดเลยนะเดียเคยไป unbox มา อี พี สองเนาะเป็นกรรไกรที่เดียซื้อมาหนึ่งบาทคือเดียพูดเลยว่ามีทุกอย่างจริงยกเว้นความคมนะคะเพื่อนๆ แต่หนึ่งบาทอะเนาะสำหรับชิ้นนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นที่เสียบแกนม้วนชิชชู่นะคะเดียซื้อมาห้าสิบเก้าบาทโอเคเลยนะเดี๋ยวเดียไปเอาชิชชู่มาลองใส่ก่อนก็จะได้ประมาณอย่างนี้เลยเดียว่ามันโอเคเลยนะคะเพื่อนๆคืออย่างบ้านเดียจะเป็นคนที่ชอบใช้ชิชชู่ที่เป็นแกนแบบนี้อยู่แล้วด้วยก็คือเราสามารถที่จะแบบอ่ะดึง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 ใช้ได้เลยนะซึ่งก็โอเคด้วยแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะห้าสิบเก้าบาทเนี่ยเห็นไหมเดียบอกแล้วว่ากรรไกรมีทุกอย่างจริงๆอันเนี้ยยกเว้นความคม <laughs> ชิ้นต่อไปนะคะเพื่อนๆมันคือกองนะ <laughs> ไม่ใช่นะคะมันคือถังขยะนะที่มีปุ่มกดที่ด้านบนแบบนี้อ่าแล้วก็เป็นถังขยะเด้งนั่นเองนะสำหรับถังขยะอันนี้เดียวว่ามันทิ้งได้ทุกอย่างเยอะเดี๋ยวสำหรับถัง <laughs> สำหรับถังขยะอันนี้นะคะเดียวว่ามันทิ้งได้ทุกอย่างเลยค่ะยกเว้นใจเดียอ่า <laughs> อ่ะก็เป็นถังขยะที่เขามีขาแบบนี้ด้วยนะคะแต่ว่าน้องไม่สามารถเดินได้นะคะน้องแค่มีขาไว้สำหรับตั้งอย่างเดียวนะแล้วก็ตัวถังขยะเนี้ยเขาจะมีให้เลือกสองไซส์ก็คือไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเก้าบาทสำหรับถังขยะนี้ก็เป็นถังขยะที่เอาไว้แบบว่าทิ้งของในบ้านอย่างเดียวนะเอาไปไว้นอกบ้านอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะว่าน้องอ่ะน่ารักเกินไปอ่ะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ครกก็มานะคะเพื่อนๆเฮ้ยขนาดครกเรายังต้องสไตล์มูจิเลยนะอ่ะเดี๋ยวแกะดูกันนะ เฮ้ยดูดีมากอ่ะเพื่อนๆดูดิ เฮ้ยครกสไตล์มูจิค่ะก็สำหรับครกนี้นะคะเขาเป็นครกที่ทำมาจากไม้ยางพารานะสำหรับร้านที่เดียซื้อเขาจะมีให้เลือกไม้อยู่สองอันก็คือเป็นไม้ยางพารากับไม้จามจุรีแต่ว่าถ้าเป็นไม้จามจุรีมันจะเป็นสีไม้ที่ออกแนวเข้มๆหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าไม้ยางพาราก็จะเป็นไม้อ่อนๆแบบเนี้ยเฮ้ยน่ารักมากนะคะแล้วเขามีให้เลือกตั้งแต่สี่นิ้วจนถึงแปดนิ้วนะเดี๋ยวเดียเลือกมาเป็นแปดนิ้วนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาครกใหญ่ๆมันจะตำถนัดดีนะมันก็จะไม่ค่อยแบบกระเด็นออกมาข้างนอกเท่าไหร่นะคะก็สามารถตำได้สบายเลยนะคะสำหรับครกอันนี้นะคะราคาไม่แพงด้วยนะราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทขนาดแปดนิ้วชิ้นต่อไปนะคะมาดูอันนี้กันเลยละกันเป็นราวไม้แขวนผ้านะคะเพื่อนๆสำหรับราวไม้แขวนผ้าอันนี้จริงๆอ่ะเดียได้มานานมากแล้วค่ะแล้วเดียก็เคยมีถ่ายในคลิปแบบพวก lookbook ไปแล้วนะแล้วก็มีคอมเมนต์หลายคนมาถามว่าซื้อจากไหนเดียว่าหลายๆคนน่าจะอยากได้ก็เลยเอามา unbox ในคลิปนี้เลยนะคะก็สำหรับตัวราวไม้อันนี้นะคะเดียซื้อมาจาก Shopee ในราคาประมาณแปดร้อยเก้าสิบบาททำมาจากไม้สักจากที่เดียแขวนแขวนมาเดียก็รู้สึกว่ามันก็แข็งแรงดีนะไม่ได้มีอาการโค่นหรือว่าเอ็นอะไรเลยเขาจะส่งมาเป็นแบบว่าประกอบมาให้เราเรียบร้อยเลยเราแค่กางปุ๊บก็คือพร้อมใช้งานเลยนะคะแล้วตรงฐานอ่ะเขาก็สามารถทำการพับเก็บได้ด้วย เออแต่ว่าราวไม้อันเนี้ยก็คือไม่รู้ว่าเดียเป็นผู้โชคดีหรือเปล่าค่ะเพื่อนๆคือเขามียันอะมียันเขียนอะไรไม่รู้ข้างบนมาให้เดียเป็นสีสันจัดจ้านมากนะ <laughs> ซึ่งถ้าสมมติว่าเพื่อนๆซื้ออาจจะไม่ได้เจอนะเดียอาจจะเป็นผู้โชคดีที่เขามียันมาให้ <laughs> ของต่อไปนะคะนี่เลยอันนี้นะคะจะเป็นไม้แขวนเสื้อไม้นะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้เดียสั่งมาเป็นรอบสองแล้วนะคะรู้สึกติดใจก็เลยสั่งมาเพิ่มนะเดียชอบตรงที่เขามีช่องๆแบบนี้มาให้อะค่ะเพื่อนๆก็คือเราสามารถที่จะทำการเกี่ยวพวกแบบสายเดี่ยวได้คือบางทีอะไม้แขวนเสื้อที่มันเป็นแบบไม่มีช่องมาให้เราอะสายเดี่ยวมันชอบตกลงมาเนาะมีแบบนี้ก็จะสะดวกนะคะแล้วก็แข็งแรงด้วยคือบ้านเดียส่วนใหญ่อะเมื่อก่อนก็จะใช้ไม้แขวนเสื้อที่มันเป็นลวดอะเพื่อนๆแล้วบางทีเวลาเราใช้งานหนักๆอะมันจะชอบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวคิดออกไหมเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะคือมันแบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแบบเนี้ยแล้วแขวนอะไรก็คือร่วงอย่างเดียวก็เลยรู้สึกว่าไม้แขวนแบบเนี้ยมันโอเคนะสำหรับอันนี้นะคะเดียซื้อมาเป็นยกโหลก็คือขายสิบสองอันราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็ถ้าหารสิบสอง ร้อยแปดสิบหารสิบสองก็จะตกอันละประมาณสิบห้าบาทอะไรราวๆประมาณนั้นนะชิ้นต่อไปนะคะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นตะกร้าผ้าทรงยาวที่เขามีฝาปิดมาให้เรานะจริงๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บผ้าก็ได้เก็บอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆใส่เข้าไปในนี้นะคะแล้วก็ไปวางไว้ที่ชั้นวางไว้ในตู้เวลาปกติเวลาเพื่อนๆวางของไว้ที่ชั้นอะไรแบบนี้มันก็จะรกรุงรังใช่ไหมเราก็สามารถเอาของทุกอย่างอะโกยเข้าไปในตะกร้าค่ะแล้วก็ปิดฝาความรกก็คือจะไม่รกแหละแต่มันจะไปรกในตะกร้าแทนนะ <laughs> ก็สำหรับอันนี้นะคะจะเป็นตะกร้าที่เป็นทรงยาวเป็นตะกร้าหวายที่เขามีให้เลือกหลายไซส์อยู่ค่ะเดี๋ยวเลือกมาเป็นแบบเซตสามไซส์อะค่ะในเซตอะเขาก็จะมีตั้งแต่ไซส์ S จนถึงไซส์ L นะอันนี้เป็นไซส์ S ดูดิน่ารักเนอะเออก็คือเอาจริงๆตอนซื้อก็คือเลือกไซส์ไม่ถูกก็เลยซื้อมาเป็นเซตสามไซส์เลยนะคะสำหรับเซตที่มันมีสามชิ้นอันนี้นะคะเดี๋ยวซื้อมาราคาหกร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าเราสามารถซื้อแยกได้นะคะเพื่อนๆซึ่งแต่ละไซส์ก็จะราคาต่างกันออกไปสำหรับตะกร้าชิ้นต่อไปนะคะนี่อันนี้จะเป็นตะกร้าหวายที่เขาเอาไว้ใส่ผ้านะคะเพื่อนๆแล้วเขาก็มีฝาปิดแบบนี้มาให้เราด้วยนะก็สำหรับตะกร้าหวายอันนี้นะคะจริงๆเดียได้มานานสักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็มีลงไปในคลิป lookbook ด้วยแล้วก็หลายๆคนนะก็มีถามมาว่าแบบตะกร้าผ้าอันนี้ซื้อที่ไหนอ่ะก็เลยมาบอกพิกัดเลยนะคะสำหรับตะกร้าผ้าอันนี้นะคะเดียซื้อมาจาก Shopee ในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเองค่ะเพื่อนๆแล้วก็เขาจะมีเป็นแบบที่ถือแบบนี้มาให้เราด้วยนะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นช่องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับตะกร้าผ้าอันนี้นะบอกเลยว่าจริงๆอ่ะไม่ได้เอามาใส่ผ้าเออก็คือเอามาแอบของแม่ค่ะ <laughs> ก็คือเวลาที่เดียซื้อของอะไรแบบนี้ก็จะโยนของทุกอย่างอะใส่เข้าไปในตะกร้าผ้าอันนี้แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะเพื่อนๆเออก็คือไม่ใช่ตะกร้าใส่ผ้านะแต่เป็นตะกร้าแอบของแม่ <laughs> สำหรับชิ้นนี้นะคะจะเป็น ปิ้งปิ้งปิ้ง อ๋อ อันนี้คือผ้าม่านค่ะเพื่อนๆ มันเป็นผ้าม่านสไตล์มูจิสไตล์มินิมอลนะ คือเดี๋ยวนี้เดียมีความรู้สึกว่าเดียเริ่มมีปัญหากับคำพูดคำว่ามินิมอลอ่ะเพื่อนๆเป็นกันปะมันเดียว่ามันพูดยากนะ เพื่อนๆลองพูดคำว่ามินิมอลมินิมอลมินิมอลแบบเร็วๆดิมินิมอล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 มันพูดยากเหมือนกันนะ <laughs> เข้าเรื่องผ้าม่านดีกว่าเนาะ ก็สำหรับผ้าม่านอันนี้นะคะ เขาจะเป็นผ้าม่านที่บริเวณด้านบนอ่ะเขาจะมีเหมือนเชือกบางแบบเนี้ย ซึ่งเราก็สามารถทำการผูกที่ราวได้เลยนะคะ คือเราอ่ะไม่ต้องไปหาห่วงที่เอาไว้คล้องอ่ะ เออ แล้วมามาทำกับม่าน คือเฮ้ย <laughs> คือคือปกติม่านอ่ะเขาจะมีห่วงใช่ไหมแล้วเราต้องเอาม่านอ่ะไปคล้องที่ห่วง แล้วเราก็ต้องมาแขวนที่ราวถูกปะ ถูก แต่ว่าอันเนี้ยนะคะ เราไม่ต้องหาห่วง แต่เราสามารถที่จะทำการผูกที่ราวได้เลย เออ พูดถูกสักที อันเนี้ยจริงๆเราก็สามารถผูกกับโจรได้นะอ่ะเพราะว่าโจรชอบวิ่งราว <laughs> เข้าเรื่องม่านค่ะ จะมีความยาวให้เราเลือกตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง สามร้อย เซนนะคะ เดี๋ยวเลือกมาเป็น สองร้อยสามสิบ เซนนะ ก็ถ้าเพื่อนๆจะซื้ออ่ะเพื่อนๆลองวัดระยะราวกับระยะพื้นดีๆนะคะ ว่าจะเอาความยาวที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตัวผ้าก็จะมีความโปร่งนะคะ เพื่อนๆมันไม่ได้เป็นผ้าทึบมากอะไรขนาดนั้น คือกล่องนี้นี่ผ่านศึกแต่ใดมาเนี่ย <laughs> กล่องแบบว่ายับยุยี่มากๆนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตะกร้าหวายนะคะ ที่เดียเลือกมาสองแบบเลยนะคะ แบบแรกเขาก็จะเป็นตะกร้าหวายแบบมีหูนะ เฮ้ยแต่อันเนี้ยน้องถึงน้องจะมีหูแต่น้องไม่ได้ยินนะคะเพื่อนๆ <laughs> อ่ะต่อค่ะ ส่วนอีกตะกร้าหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตะกร้าแบบไม่มีหูนะ อันนี้ก็คือน้องไม่ได้ยิน ไม่เลิกเล่นนะ <laughs> สำหรับตะกร้านี้นะคะ จริงๆใส่ได้ทุกอย่างเลยนะคะ เอาไปใส่ต้นไม้ก็ได้ หรือว่าจะใส่นี่ก็ได้นะ เฮ้ย ฝั่งนี้เนาะ เออ ต้องฝั่งนี้เนาะ <laughs> ใส่ใจ จะเล่นมุกยังชี้ฝั่งผิดเลยคิดดู อ่ะ ใส่ใจเราก็ได้นะคะสำหรับไอตัวแบบมีหูหิ้วอ่ะเขาจะเขาจะขนาดเล็กกว่านะคะ อันนี้จะสูงอยู่ที่ สิบหก เซนแล้วก็ dimension อยู่ที่ ยี่สิบ นะ ส่วนไอตะกร้าแบบไม่มีหูนะคะ ก็จะเป็น dimension อยู่ที่ ยี่สิบห้า แล้วก็สูงอยู่ที่ ยี่สิบ ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเก้า บาทเอง อันนี้เดียสั่งมารอบที่สองแล้วนะคะ เพื่อนๆรอบแรกอะเดียสั่งมาเป็นกรอบรูปสีขาวที่เป็นไม้สีขาว อันนี้เดียสั่งมาเป็นสีไม้ด้วย น่ารักอะอันนี้นะคะก็เดียซื้อมาขนาดหกคูณแปดนิ้วนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาท และด้านหลังเขาก็จะมีที่ตั้งมาให้เรานะคะ แล้วก็มีที่แขวนมาให้เราด้วยนะ ราคาไม่แพงด้วยนะ เผื่อใครสนใจเนาะ น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะเขาจะเป็นตะกร้าหวายที่เอาไว้แบบที่เสิร์ฟอาหารปะถาดเสิร์ฟอาหาร เป็นตะกร้าหวายเสิร์ฟอาหาร เฮ้ยเป็นถาดตะกร้าหวายเอาไว้เสิร์ฟอาหาร โอเค เป็นถาดตะกร้าหวายเอาไว้เสิร์ฟอาหารนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แล้วก็จะมีที่จับแบบนี้มาให้เราด้วยนะเดียสั่งมาเป็นไซส์ยี่สิบแปดเซนนะคะเขามีให้เลือกสามไซส์คือยี่สิบสองเซนยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบแปดราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยต้นๆถึงสองร้อยกว่าบาทนะอันนี้ก็จะประมาณสองร้อยปลายๆนะคะจำราคาแน่ๆไม่ได้เดี๋ยวติดราคาด้านข้างไว้ให้นะแต่น่ารักมากเลยอะสำหรับชิ้นต่อไปนะคะอันนี้เขาจะเป็นเหมือนที่หนีบอะที่หนีบรูปแล้วเอาไว้แขวนกับกำแพงแบบเนี้ยคืออันนี้เดียสั่งมาเป็นรอบสองแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเดียไปเอาของที่เดียมีมาให้ดูก่อนอันนี้คืออันที่เดียเคยสั่งมาเขาจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะคือเขาเอาไว้หนีบผ้าก็ได้หรือโปสเตอร์ก็ได้นะก็จะได้หน้าตาประมาณเนี้ยแล้วแขวนไว้กับกำแพงแบบเนี้ยมันทำให้บ้านเราดูน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี้ยเหมือนจะสามสิบเซนส่วนอันใหม่ที่เดียสั่งมาจะเป็นขนาดสี่สิบเซนนะคะก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กว่าบาทลองดูได้นะคะเพื่อนๆ พลังเดอะฮัก กันไกลดีกว่า อันนี้เขาจะเป็นฐานไม้นะคะเอาไว้รองพวกหม้อร้อนๆอะไรประมาณนี้นะคะคือเดียเป็นคนที่กินมาม่ากับรามยอนบ่อยมากนะคะเพื่อนๆเราก็ต้องแบบเป็นคนที่ต้องใช้หม้อเกาหลีคิดออกไหมเออแล้วบางทีพอเราต้มเสร็จเราก็ต้องแบบมีที่รองความร้อนเพราะเราไม่อยากให้ความร้อนอ่ะจากหม้อมันไปวางไว้ที่โต๊ะเนาะเราก็จะใช้แท่นไม้รองความร้อนแบบนี้รองได้เลยนะเออน่ารักมากนะคะอันนี้เหมือนเขาจะมีให้เลือกอยู่สองทรงก็คือทรงวงกลมแบบที่เดียสั่งแบบนี้เนาะกับทรงสี่เหลี่ยมนะคะราคาอยู่ที่ประมาณสี่สิบบาทก็ลองไปดูกันได้นะคะใครที่ชอบแบบต้นรามยอนกินแบบเดียอะต้องจัดแล้วล่ะ <laughs> กล่องต่อไปนะคะเพื่อนๆอันนี้น่าจะเป็นกล่องรองสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะโอ๊ยอันนี้มีหลายอย่างเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างกันเนาะจะเป็นที่รองแก้วหวายแบบนี้เลยน่ารักมากเลยเนาะคือมีความเกาหลีมากเลยอะไม่รู้เพื่อนๆเห็นชัดหรือเปล่าเดี๋ยวเดียใส่ภาพ intro เข้าไปให้นะสำหรับที่รองแก้วอันนี้นะคะเขามีให้เลือกหลายแบบมากนะคือมันก็จะมีความแตกต่างกันตรงหวายข้างในอ่ะเพื่อนๆเออจริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปรองแก้วก็ได้นะคะอาจจะเอาไปใส่พวกแบบเทียนหอมอะไรแบบเนี้ยวางตั้งของน่ารักน่ารักอะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันแต่อย่ามาลองใจเดียนะเดี๋ยวเดียเสียใจนะเพื่อนๆ <laughs> ก็สำหรับอันนี้นะคะก็ราคาอยู่ที่ประมาณสี่สิบบาทน่ารักมากนะคะมีความเกาหลีอีกแล้วอะ <laughs> ไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าเนาะสำหรับชิ้นต่อไปอันนี้ดีกว่าเขาจะเป็นตะกร้าหวายแนวนอนประมาณนี้นะคะจริงๆก็มาวางของวางขนมก็ได้นะหรือว่าจะวางพวกช้อนส้อมมีดอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันน่ารักมากเลยนะคะอันนี้นะคะเขาจะมีให้เลือกความยาวที่สอง สองไซส์นะอันนี้ก็จะเป็นเจ็ดเซนนะคะแล้วก็อีกไซส์หนึ่งจะเป็นสิบเซนนะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบถึงร้อยต้นๆนะคะ ของกระจุกกระจิกกระจิกกระจุกกระจุกกระจิกสำหรับชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบพวกช้อนส้อมมีดตะเกียบอะไรประมาณนี้นะที่เดียสั่งมาน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆคือมันจะมีให้เลือกสองแบบเดียสั่งมาเป็นสองแบบเลยนะแบบแรกนะคะบริเวณปลายเขาจะเป็นปลายไม้ประมาณนี้ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะตรงบริเวณปลายเขาจะเป็นปลายสแตนเลสนะแล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยไม้เหมือนกันนี่ก็น่ารักมากเลยนะคะน่ารักทั้งสองแบบเลยอะเออแล้วราคาก็ไม่ต่างกันด้วยนะคะอันนึงยี่สิบแปดอันนึงยี่สิบเก้าบาทลองไปเลือกกันได้นะคะเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆสนใจเนาะชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้นะคะเพื่อนๆสำหรับอันนี้นะคะเขาจะเป็นเหมือนแบบที่คั่นจานอ่ะเขาเรียกว่าอะไรที่ตากจานที่คั่นจานที่วางจานอะไรประมาณนั้นนะเออ ก็คือเราสามารถที่จะวางจานวางชามได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก อันนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เดียซื้อมาจากอิเกียนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทหรือเปล่าจำไม่ได้อะเดี๋ยวเดียติดราคาด้านข้างไว้ให้นะคะ ว่าจะไปซื้อเพิ่มเหมือนกัน เอาไว้แบบตักจาน รองจาน รองชาม รองหม้อ รองฝาหม้อ อะไรก็ได้เลยจบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิป unbox ของใช้ในบ้านสไตล์เกาหลี สไตล์มินิมอล สไตล์มูจิ สไตล์ขาวๆ สไตล์ไม้ๆ สไตล์อบอุ่น สไตล์ญี่ปุ่นอะพอแล้วนะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ เดียก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงเดียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะ งั้นวันนี้เดียไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ